ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 16 ของเดือนพฤษภาคม ซึ่งตรงกับแรม 5 ค่ำเดือน 6 ปีมะเส็ง สำหรับวันนี้ก็จะมีโชคมีลาภท่านใดที่เกิดอยู่ในช่วงของวันนี้ ดวงดีดวงเด่นท่านจะได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองกันในช่วงของวันนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็มาฟังดวงประจำวันกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคลซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็เป็นสิริมงคล กับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกวันและเลือกเวลาที่เราจะออกไป แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปปะมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับทำอะไรจะติดขัดอยู่เสมอจะไม่มีโชคจะไม่มีลาภทำอะไรก็มีการสะดุดอยู่เรื่อยเพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจดูซิว่าในแต่ละวันก่อนที่เราจะออกจากเคหสถานเราควรจะทำอะไรกันก่อนในช่วงของวันนี้ สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือสีแดงสีแดงจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภในวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ก็ในช่วงของ6 โมงเช้าไปถึง8 โมงเช้าจะไปฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน และถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้มีเลข4ติดไว้บ้างจะเป็นการดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะยุ่งจะเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ในเรื่องของการเงินจะมีรายรับและจะมีรายจ่ายสลับกันในวันนี้ในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายรับและในช่วงของตอนเช้าท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในวันนี้ก็ถือว่ามีรายรับรายจ่ายเป็นเงินเข้าออกอยู่ประจำ ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ถือว่าดีวันนี้พูดจาดีทำอะไรให้คำปรึกษาได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่าน ในวันนี้และสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีโชคมีลาภในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านจะเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นก็คือในช่วงของ3 โมงเช้าไปถึง4 โมงเช้า เลขที่เป็นมงคล นั่นก็คือเลข8เลข8จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวัน จันทร์ในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ และสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสีที่นำโชคนำลาภสำหรับท่านในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีนั่นก็คือในช่วงของ10 โมงหรือว่า10 นาฬิกาไปหา13 นาฬิกา จะเป็นโชคเป็นลาภเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่าน และท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้เลขที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั่นก็คือ เลข 9 เลข 9 จะเป็นเลขที่ดีนำโชคนำลาภมาหาท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอังคารทำงานอะไรในวันนี้ต้องระวังอย่าให้มีการผิดพลาดหรืออาจมีการหวาดระแวงได้เพราะฉะนั้นการงานต้องระวังให้ดีการเงินการทองก็จะมีจับจ่ายใช้สอยมีรายจ่ายอยู่เรื่อยๆในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีเอาอกเอาใจดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และสีที่เป็นมงคล จะเป็นสีที่มีโชคมีลาภนั่นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ในตัวของท่านในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคนั่นก็คือในช่วงของ 13 นาฬิกาไปถึง 15 นาฬิกาจะมีโชคมีลาภในช่วงของวันนี้ เลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลข 7 เลข 7 จะเป็นเลขที่ดีถ้าหากท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการงานท่านใดที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้การงานของท่านนั้น จะทำอะไรก็เหมาะกับการลงทุนวันนี้ลงทุนได้เลยไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรท่านจะมีรายรับได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกเช่นเดียวกันคนรักคนใกล้ รู้สึกว่าจะจู้จี้หงุดหงิดหน่อยวันนี้พูดอะไรคอยจับผิดให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันนี้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของวันนี้สีที่ดีนั้นก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่นำโชคนำลาภในวันนี้และฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันนี้ก็ในช่วงของ6 โมงเช้าไปถึง8 โมงเช้า จะเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเลขที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข5เลข5จะเป็นเลขที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานยุ่งยากเข้ามาท่านจะต้องใช้ความคิดและ ใช้สมอง ในวันนี้ถึงจะมีงานสำเร็จได้ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้ท่านจะมีรายจ่ายช่วงเช้าๆไปหาตอนบ่ายแต่พอถึงตอนเย็นๆค่ำๆจะมีรายรับเข้ามาท่าน ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงของวันนี้ก็รู้สึกว่าจะจู้จี้หงุดหงิดพูดนิดพูดหน่อยอาจจะมีเรื่องมีราวในช่วงของตอนเย็นๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ท่านใจเย็นๆไว้นี่ก็คือท่านที่เกิด อยู่ในวันพระฤหัส <coughs> ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือ สีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่าน ให้มีโชคมีลาภได้ในวันนี้ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีในช่วงของการออกไปเสี่ยงโชคหรือว่าไปหางานทำนั้นก็ในช่วงของ 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีสำหรับท่านและท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันสำหรับเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลนั้นก็คือเลข2ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านมีเลข2ติดไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการงานวันนี้ต้องระวังท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงานจะมีงานเข้ามาท่าน อยู่เรื่อยๆทั้งงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบา งานบางสิ่งบางอย่างท่านจะต้องฝนฝายหรือว่าต้องใช้ความคิดให้ท่านระวัง อาจจะมีการผิดพลาดได้การเซ็นสัญญาอะไรวันนี้ให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินการทองในช่วงของวันนี้ท่านจะมีรายจ่าย หรือว่าจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังอาจจะมีรายรับน้อยเพราะฉะนั้นท่านระวังไว้คนรักคนใกล้วันนี้ก็ถือว่าดีพูดจาดีให้คำปรึกษาได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกัน สำหรับสีที่เป็นมงคลในวันนี้ก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีก็ในช่วงของ 8 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาจะเป็นฤกษ์ผานาทีฤกษ์ที่ดีเหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไปท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับท่านในวันนี้และเลขที่ดีเลขที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนนั่นก็คือเลข8เลข8จะเป็นเลขที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้เหมาะกับการลงทุนท่านจะลงทุนอะไรให้รีบลงทุนได้เลยท่านจะมีกำไรได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านจะมีรายรับเข้ามาท่านในช่วงของตอนเย็นๆท่านอาจจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนหรืออาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็รู้สึกว่าดีไม่จู้จี้ไม่หงุดหงิดทำอะไรปรึกษากันได้เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านจนครบ7 วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีนึกคิดอะไรก็ให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนานึกถึงเงินก็ให้ไหลมากองนึกถึงทองก็ให้ไหลมา จนท่วมเธอวันนี้ขอให้ท่านถูกหวยเบอร์รางวัลที่1กันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี